สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื้อนี้นะครับกสิภาพพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับบ้านคำว่าทอหมู่เก้าอำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับผมวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามฝากแล้วนะครับเป็นโคมแม่ลูก นะครับอยู่โคมหนึ่งแล้วก็แม่พันธุ์ประกันทองกับแกนะครับแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งนะครับสิมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวจังใดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาโคมแม่ลูกมาฝากพี่น้องเนาะ
จ้า
แล้วก็แม่พันธุ์ประกันทอง
พ่อแม่ลูก จ้าพ่อแม่ลูกใหญ่เลยจ้ะ
มีอยู่หนึ่งโคมกับ2ตัว
ค่ะ
นะครับเป็นทั้งหมด4ตัวเป็นลูกตัวผู้ป่ะครับโคมเนี่ย
ลูกตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้นะครับผมแม่พันธุ์นี่เพิ่นไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่ดอกคูณจ้ะ
แม่ดอกคูณกับน้
กับน้องคู่กันจ้ะ
องผู้กัน
ค่ะ
นะครับผมลูกเพิ่นนี่เป็นลูกแรกป่ะครับเนี่ย
ลูกแรกค่ะ
อายุหลายปีครับเนี่ย
ไอ้13 เดือนแล้วจ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
13 เดือนเป็นพ่อพันธุ์ของฝูงเขาเนี่ยป่ะครับ
แมนค่ะ
แม่พันธุ์นี่สายเดีครับนี่
สายเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรสูงหลายไหมครับ
สูง137บวกค่ะ
137นะครับผมที่ว่าท้องที่2นี่ผสมยังครับนี่
ผสมไอ้
ของไปครับไปครับ
ละจ้ะของไอ้เบิ่มจ้ะ
ผสมของเบิ่มพันล้านไว้ นะครับผมท้องที่2เนาะเบิ่มเนาะ
ค่ะ
อันนี้ผมท้องเบิ่มนะครับผสมตั้งแต่วันที่2มีเดือน6กะ3 เดือนแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ตรวจท้องเดียว
จ้า3 เดือน ยังค่ะ
นะครับสำหรับท้องเบิ่มนะครับท้องที่2นะครับผมได้แต่ว่าเพิ่นก็ ไอ้นิ่งแล้วเนาะ
นิ่งแล้วค่ะ
ที่ว่าเขาสังเกตมา
จ้า
นะพอเบิ่มพันล้านท้องที่2
น่าจะท้องอยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันได้3 เดือนนึงแหมมันท้องอ่อนๆก็เลยบ่ทันได้อยากล้วงปานใดจ้ะ
แต่ว่าคัน พี่น้องว่ามาเบิ่งแล้วก็อยากตรวจท้องก็สิ
ค่ะ ค่ะกะสิตรวจให้
ตรวจได้เนาะ
จ้า
นะครับผมเอามาเบิ่งแม่นก้อนแม่สูง 137 แม่ดอกคูณครับเนาะ
ค่ะยังงามเลยจ้ะแม่นี่
นะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น
แข้งขาใหญ่จ้ะ
ชัดเจนแข้งขาใหญ่เล็บม้วนงามดี
ค่ะ
เล็บนอดเล็บน้อยกอดเขาในบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีค่ะ
ประกันตำหนิไว้ขาทกหางดอกนะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นหน้าเขาเพิ่นขวัญคูหน้าซองทางสวยนะครับผม ไอเอี่ยวมาข้างๆครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งลำตัวกัน
เดี๋ยว
ลำตัวยาวนะครับขวัญดี สองขวัญหามเงินหาทองนะครับ กกหางใหญ่พุ่มหางเป็นพั่ว
ยอยอยอ
ขวัญฟังนี่ก็ดีนะครับนี่เกี่ยวงามทั้งสองข้าง นะครับผม เบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดที่อยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับในท้องคือเป็นรุ่นลูกของเบิ้ม นะครับผมเบิ้ง
ทายแข้งคายขายเพิ่นเบิ่งนะจ้ะยางงามเรื่องใหญ่เลยจ้ะ
แข้งขาใหญ่เนาะ
เล็บก็สวย
เล็บมนงามดีเล็บน้อยนี่เพิ่นเล็บน้อยใหญ่เลยครับนี่กอดเขาในสวยนี่
จ้ะ
เล็บหลังเพิ่นเบิ่งเอาครับพี่น้องเล็บมนงามสวยงาม แต่ก็เพิ่นก็ได้ลำตัวที่ยาวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
หางลาม
สีก็สวยจ้ะ
สีสวยเป็นสี
สีดอกเหล้า
ดอกเหล้าเนาะ
จ้ะ
นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันใจลูกกัน ลูกชายนี่เจ้าผู้กันติครับนี่
จ้าน้องคู่กัน
เดี๋ยวไอ้ปล่อยแม่เพิ่นกินยาทาก็ได้ครับเดี๋ยวจับไอ้ลูก มาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ จะให้เบิ่งการใจลูกกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับสำหรับเจ้าผู้กันเฮาอายุ13
จูงได้บ่
เดือนประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นส่งลูกมาอัตลักษณ์นี่คือชัดเจนเนาะ
คือแม่เพิ่นจ้ะสีคือแม่เลยจ้ะ
อัตลักษณ์ สีก็ได้แม่
จ้ะ
นะครับผมแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่
นี่ครับเนื้อหนังดีเลยนะครับสำหรับควายหนุ่มน้อยตัวนี้
ความสูงนี่บ่ต่ำกว่า120เลยจ้ะ25เลยจ้ะประกัน
อันนี้ครับเบิ้งอัตลักษณ์เบิ้งหน้าเขาเพิ่นนะครับนี่อัตลักษณ์เด่นชัดเจนได้แม่
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับมี3อ่องล่างๆนะครับนี่
ค่ะ
นี่ครับโอ๊กเผานี่ใหญ่เลยแข้งขาใหญ่
สีคือแม่เลยจ้ะ
สีได้แม่เนาะขวัญก็ดีครับนี่เบิ้งขวัญเกี่ยวเต็มตัวเลยครับนี่
ค่ะ นี่ขวัญหาเงินหาทองแล้วขวัญนี่ก็มี
1 2 3 4นะครับผม
ขวัญทางนี้1 2 3 4 5
เอาหมุนไปครับผมจะให้พี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งอย่างกัน ถ่ายใหญ่ดีเนาะพี่เนาะถ่ายนี่ใหญ่เบิ้งอันทะเบิ้งอย่างเพิ่นนะครับหางลามในแม่คือกัน
จ้ะ ค่ะ
เบิ้งขวัญฟังนี่นะครับนี่
ค่ะ
1 2 3 4นะครับเกี่ยวสวยเลยขวัญแข้งขาเพิ่นใหญ่เลยครับนี่ควายน้อยแต่ว่าแข้งขานี่ใหญ่ นะครับผม เพิ่นใจลูกมานี่ทางโครงสร้างเนาะ
ค่ะ
แข้งขาใหญ่แข็งแรง
ค่ะเขาก็ใหญ่จ้ะนะเขาก็ใหญ่
นะเขาดอกเขาเพิ่นพี่น้องครับนี่ควายเพิ่ง10 12 13 เดือน
จ้ะ
ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าโคนเขาเพิ่นเป็นโคนเขาใหญ่เลย
จ้ะ
อาศัยสวยนะครับสำหรับโคมแม่ลูกโคมแรก นะครับแม่ดอกคูณสูง137 ลูกชายวัย 13 เดือน
ค่ะ คู่กัน จ้ะ
แล้วก็ในท้องผสมของเบิ่มพันล้านไว้
3 เดือนจ้ะ
3 เดือนแล้วนะครับผม
ค่ะ
จะเปิดราคาได้พี่
ถึกๆเลยจ้ะ115,000 บาทจ้ะ
115,000
ค่ะ
นะครับผมราคานี่ก็ต่อได้คือเก่าเนาะ
ได้ค่ะ
หรือว่าจะ โทรมาให้หลังไมค์กันว่าตรวจท้องให้แน่
ค่ะ
ก็ได้เนาะคันว่า
ค่ะได้
อยากให้ชัวร์
ค่ะ
ตรวจท้องให้ได้ว่าคันว่าท้องเบิ่มแล้วก็สิถือว่าราคานี่ก็คุ้มค่า
ค่ะ
เนี่ยผมเอาเบอร์พี่น้องไหมพี่ ครับ ครับ
063-780-2947 ค่ะ
ของพี่จันนะครับผมเปิดโคมแรกไว้ปล่อยไปลูกเดี๋ยวไปเอาแม่มาครับ เปิดโคมแรกไว้นะครับนี่โคมแม่ลูกงามๆนะครับ แม่สูง137กับลูกชาย 100,000
คือกันนะคือกันเลยจ้ะแม่ลูกคู่นี้จ้ะ
ลูกกับแม่เนาะ ไอ้ลูกชายกับหนาหวานในแม่เนาะ
จ้ะ
หนาหวานในแม่ตอนแรกผมว่าเอาลูกสาวป่ะครับนี่ตอนแรกผมแม่นะครับ
สีคือกันสีก็คือกัน
สีก็คือกันแข้งขาใหญ่กัน
หน้าตาแข้งขาก็คือกัน
115,000ป่ะพี่
ค่ะแม่ก็ยังสดๆอยู่เลยจ้ะ
เป็นควายลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผม เอาสวยๆครับคมแรก115,000
จ้ะราคาถูกๆเลยจ้ะ
ต่อรองราคาได้นะครับแม่เพิ่นกับโครงสร้างดี
ค่ะ
ได้ลูกเบิ่มนะครับผม เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกัน นะครับที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ประกันทองแล้วก็แม่สาวเนาะ
ค่ะ
ครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันทองนะพี่เนาะ
โอเค
นะครับผมเป็นสาวท้องแรกป่ะครับเนี่ย
จ้า แม่นค่ะ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับ
แม่ดอกแก้วจ้ะ
แม่ดอกแก้วเพิ่นเป็นแล้วกอข้างใดครับเนี่ย
สายเพชรอุดรนี่แหละจ้ะ
สายเพชรอุดรสูงไรนะครับ
ค่ะ สูง133ค่ะ ค่ะ
133นะครับผมท้องแรกนี่ผสมท้องไปไว้ครับนี่
ท้องใบจ้ะ
อันนี้คือตรวจท้องร้อย
8 เดือน จ้ะ8 เดือนแล้วค่ะ
ท้องแก่แล้ว
ค่ะ ท้องหยดแล้ว
นะครับผมของท้องใบ นะครับผมมีหลอดครบนะครับกำหนดคลอดกับปลายเดือนนี้เนาะปลายปี
ค่ะปลายปี
นะครับเดือนธันวาคม นะครับตรวจท้องเรียบร้อยสถานะนะครับผม นะครับท้องแก่แล้วสำหรับสาวสวยตัวนี้นะครับผมได้เป็นรุ่นลูกของท้องใบ
ค่ะ
นะครับพ่อพันธุ์แกนแชมป์เสียสนามนะครับผมอ่ะมาเบิงอัตลักษณ์ของเพิ่นกัน เบิงหนาเขา
นาเขาจ้ะ
นะครับหนาเขาสวย
ขวนคู่นาก็มี
ขวนคู่หนาสามอ่องผูกโบเนาะ
จ้ะ
นะครับโอ๊กเผาเป็นนี่ครับสวยเลยโอ๊กเผาเพิ่น
จ้ะ
สวยๆนะครับสำหรับแม่นี่นะครับอัตลักษณ์มีให้เห็นสามเส้นเลยครับผม
งามเลยจ้ะ
คอใหญ่แข้งขาดีเนาะ
ค่ะ
มุ้ยตำนี้
บ่มีจ้ะ
นะครับประกาศตำนี้ไว้ให้นะครับผมเอาเบิ้งขวนเขี้ยวงามนะครับนี่
รับประกันตำหนิเลยค่ะ
สองขวนหามเงินหามทอง นี่ครับผมเอา หมุนไปครับเดี๋ยวผมใส่พี่น้องเบิ้งไทย
พี่ดู
กกหางพุ่มหางนี่ครับนมเพิ่น
จ้ะ
เนี่ยเบิ้งนมเพิ่นยังเป็นสีชมพูน้อยๆที่สวยนะครับพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้ว
จ้ะ ค่ะ
ได้เป็นรุ่นลูกของท้องใบในท้อง
ค่ะ
นะครับในเบิ้งขวนฟองนี่กันเกี่ยวงามเหมือนกัน นะครับผม ไอ้แม่น้องดอกแก้ว นะครับผมสูง 133ทองแก่ๆของท้องใบสิเปิดราคาเลยพี่
ค่ะ 79,000จ้ะ
79,000 นะครับได้เป็นรุ่นลูกของท้องใบเนาะ
ค่ะ ค่ะถูกๆเลยค่ะงวดนี้
นะครับผมผู้ใดที่อยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับไปรุ่นลูกของท้องใบในท้องกะสิพัฒนากันได้นะครับผม
ค่ะ
เอาบอกเบอร์ให้หน่อยรอบนึงพี่
063-780-2947ค่ะ
ของพี่จันนะครับผมเปิดตัวที่2ไว้
ค่ะ
นะครับแม่พันธุ์ประกันทองไอ้แก่ของท้องใบนะผมมีหลักฐานครบ นะครับมีหลักฐานครบตัวทองร้อย
ค่ะ
นะครับผม79,000กะต่อรองราคาได้เก่า
ขนาด 8 เดือนก็ท้องใหญ่ปานนี้จ้ะนี่ ท้องแรก
นะครับผม
อ่างใหญ่ลึกเลยจ้ะ
อันบ่ทองกะเอาคืนมาเลยครับเนี่ยเนี่ยนี่
จ้ะ <laughs> อ่างใหญ่อ่างลึกเลยจ้ะ
<laughs> เอาครับสวยๆครับตัวที่ 2ครับแม่พันธุ์ประกันทอง นะครับได้เป็นลูกของท้องใบนะครับผม
ค่ะ
เพิ่นกะถือว่าโครงสร้างกะเอาไปพัฒนากันได้ครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นที่ว่าเป็นแม่สาวเนาะ
จ้าแม่สาว
นะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับเพื่อว่าเป็น แม่สาวพ่อผสมเนาะ
สายจ้า
นะผมมีซื้อป่ะครับนี่
น้องกีตาร์จ้ะ
น้องกีตาร์นี่เพิ่นเป็นเล่าก่อข้างในครับ
ไอ้ควายงามอุดรนี่แหละจ้ะ
ควายงามอุดร
จ้ะ
เพิ่นอายุหลายปีครับนี่
2 ปี 9 เดือนจ้ะ
2 ปี 9 เดือนพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้วเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสูงหลายไหมครับ
เพิ่นสูง130ประกันไว้129จ้ะ
ประกัน129บวกเนาะ
ค่ะ
นะไปหา 30เอามาเบิ้งนะครับนี่ไอ้นี่เพิ่นขึ้นไปครับนี่
ค่ะ ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นได้2 รอบแล้ว
สองรอบแล้วเนาะ
ผสมจ้ะ
พอเห็นบวมๆแล้วนะครับแต่ว่าก็รอพี่น้องมาเอาไปพัฒนา
จ้ะ
รอไปเลือกพ่อใส่
ค่ะแม่น
นะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยาก
<laughs>
เลือกพ่อในดวงใจใส่ก็เลือกเอานะครับพัฒนากันเอาตามจินตนาการนะมาเบิงความงามของเพิ่นก่อนหน้าเขาใหญ่เนาะ
จ้ะหน้า
นะครับหน้าเขานะครับสวยอัตลักษณ์มีให้เห็นนะครับผมอ่องคอเส้นใหญ่เลยครับนี่
ค่ะแข้งขาใหญ่เลยจ้ะ
แตกโบ นะครับอกเผาเด่นแข้งขาใหญ่ นะครับ
เล็บกระมุ่นงามจ้ะ
เล็บมนงามดีบุ้ยตำหนิเนาะพี่เนาะ
บ่ค่ะรับประกันตำหนิ
อ้างดี นะครับบวมๆแล้วพี่น้องครับนี่รอบต่อไปก็
ใส่เลยค่ะ
ไปใส่เลยครับพี่น้องครับนี่แข็งแรงเต็มที่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมสำหรับแม่ กีตาร์
ค่ะ
นะครับผมเอามาเบิ้งนี่สวยๆนะครับนี่สิเปิดราคาเลยพี่นี่
55,000จ้ะ
55,000เนาะ
ค่ะราคาเกษตรกรเลยจ้ะ
นะครับผมพี่ว่าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็ถือว่าโครงสร้างดีอ้างดี นะครับผมบันท้ายพุ่มหางเพิ่น นะครับพี่น้องอยากได้พ่อใดก็เลือกใส่เอา นะพัฒนากันเอานะครับผมก็ถือว่าเอาไปพัฒนากันได้สำหรับควายสาวตัวนี้
ค่ะ
55,000ต่อได้คือเอา มื้อนี้มีสำนีเนาะพี่เนาะ
มีสำ
ที่ว่ามาเปิด
ค่ะ
ว่าจะเป็นโคมแม่ลูกโคมแรก115,000
ค่ะ
นะครับแม่พันธุ์ประกันทองหัน
79,000
79,000ปิดท้ายด้วย
55,000
55,000ครับแม่กีตาร์นะครับผม
สาวความผสม
สาวพอมาสมสวยๆเลยผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันเลยนะครับผม
ยอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ